การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ หัวข้อธรรมะที่จะอ่านและก็พูด ต่อท่านผู้ฟังในวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะครับ ชื่อว่าวาทะธรรมของปรมาจารย์ไว้หลาง วันนี้จะพูดตอนที่จะอ่านตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะอ่านตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อจากเมื่อวานนี้ <coughs> ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เอ่อ ถ่ายทอดหลักธรรมแก่ชิดกันนะครับ คราวที่แล้วก็ เอ่อพูดถึงเรื่อง เอ่อเอ่อเอ่อ รอดพ้นจากการถูกลอบสังหาร มีคนไปสังหาร ท่านปรมาจารย์ไว้หลางนะครับ คนนั้นก็คือ จางหางจงนะครับ ในที่สุดก็ ท่านก็ รู้ล่วงหน้าว่าจะมีคนลอบสังหาร ก็เลยรอดพ้นจากการถูกลอบสังหาร และก็คนที่สังหารท่าน ก็เป็นลมฟุบไป ยังไม่ทันสังหารก็เป็นลมก่อนนะครับ แล้วก็ ท่านก็จ่ายให้สตังไปสิบตำลึงนะครับ บอกว่า ไม่ได้เป็นหนี้ชีวิตคนนี้นะครับ แต่เป็นหนี้เรื่องสตังเรื่องเงินนะครับ ดาบที่ตรงย่อมไม่คด แต่ดาบคดย่อมไม่ตรง ฉันเป็นหนี้ก็แต่เพียงเงินทองเท่านั้น แต่ชีวิตฉันไม่ได้เป็นหนี้ท่านเลยนะครับ จางหางจงหรือเตียเกียเชียง ฟังแล้วตกใจสุดขีดเป็นลมฟาดลมกับพื้นสลบไปนะครับ เป็นเวลานานทันทีที่ฟื้นมาเขาก็เสียใจที่ต่อการกระทำ ด้วยความสำนึกผิดต่อการกระทำครั้งนี้จึงวอนขอความเมตตา ต่อพระสังฆวินายกและปรนนาตนจะขออุปสมบทเป็นภิกษุในพุทธศาสนาทันทีนะครับ แต่ท่านก็ได้ มอบเงินให้สิบตำลึงและบอกให้หนีไป แล้วก็ จางอางจงก็ไปบวชเป็นพระ นะครับ ภิกษุ แล้วก็ปฏิบัติ ธรรม ด้วยตนเองแล้วก็ กลับมาหาพระสังฆมนายกไว้หลาง ก็ได้พูดกันถึงเรื่อง เอ่อพระสูตรพระสูตรหนึ่งชื่อว่ามหาปรินิพพานสูตรนะครับ หรือมหาปรินิรวารสูตร จนจาง หางจงเป็นภิกษุเนี่ย เออ เมื่อย้อนมาหาพระสังฆนายกเว่ยหลางก็เข้าใจดีนะครับ จิตลุกโพลงโพล่งจิตรู้แจ้งอย่างฉับพลันซึ่งเป็นสภาวธรรม แห่งการบรรลุธรรมโดยสมบูรณ์และกล่าวสโลกธรรมบทหนึ่งความว่า เพื่อที่จะชี้ข้อผิดพลาดแก่ผู้ยึดมั่นในความไม่ถาวร พระพุทธองค์ตรัสสอนธรรมชาติที่ถาวร ผู้ไม่เข้าใจว่าคำสอนของพระพุทธองค์นี้เป็นเพียงวิธีการอันชาญฉลาด ก็เหมือนเด็กที่หยิบก้อนกรวด แล้วบอกว่าเป็นเพชรโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆในตัวข้าพเจ้าเลย ธรรมชาติแห่งพุทธะก็ปรากฏชัดแจ้งอยู่แล้ว แท้จริงแล้วธรรมชาติแห่งพุทธะนั้นมิอาจบอก กล่าว ว่าถาวรหรือไม่ถาวรหมายความว่าเป็นสิ่งถาวรก็ไม่ใช่ไม่ถาวรก็ไม่ใช่และธรรมชาติแห่งพุทธะนั้น ไม่ใช่บังเกิดขึ้นจากคำสอนของปรมาจารย์และไม่ใช่บังเกิดขึ้นจากการบรรลุ ของข้าพเจ้า จางหางจงนะครับนี่คือ สโลกธรรมที่จางหางจงพูดกับพระสังฆนายก พระสังฆนายกเว่ยหลางชมเชยว่าเดี๋ยวนี้เธอได้ตระหนักชัดโดยตลอดแล้วจากนี้ไปเธอควรใช้ชื่อว่าซีไซหรือ จี้เถียง จื้อเฉิงจื้อเช่อหมายถึงผู้ตระหนักชัดแจ้ง หรือรู้แจ้งแทงตลอดชีชัยชื่อใหม่นะครับ กล่าวขอบพระคุณพระสังฆนายกและนมัสการ แล้วอำลาจากไปนะครับ นี่คือเรื่อง ตอนที่แล้วที่ผมได้อ่าน นะครับ วันนี้ก็จะต่อ หัวข้อชื่อว่าถ่ายทอดหลักธรรมคำ ถ่ายทอดหลักธรรมแก่ขันทีชิดกัน เนื้อหามีดังนี้นะครับ หากกล่าวถึงความเจริญรุ่งเรืองและชื่อเสียงของสำนัก ศึกษา รวมทั้งสำนัก เผยแผ่หลักธรรม คำสอนแห่งพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศจีนนับตั้งแต่พระโพธิธรรม เดินทางมาจากประเทศอินเดีย สู่ประเทศจีนพร้อมกับหลักธรรมคำสอนแบบโลกุตรธรรมนั้น ปรากฏว่าชาวพุทธใน ประเทศจีนรู้จัก หลักธรรมคำสอนแห่งพุทธศาสนานิกายทยานะหรือฌานหรือเซน ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนที่รับ ที่ได้รับการถ่ายทอด มาจากพระพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้นตามลำดับนะครับ กล่าวขานกันว่าชาวจีนยุคโบราณรู้จักพุทธศาสนา นิกายทยานะชานหรือเซน ทั้งในทั้งนามสำนักฉับพลัน และ ชื่อ อีกสำนักหนึ่งคือสำนักเชื่องช้า ซึ่งสำนักปฏิบัติธรรมทั้งสองล้วนแต่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่เลื่องลือระบือไกล เฉพาะอย่างยิ่ง คำเล่าลือสู่ราชสำนัก ของพระมหาจักรพรรดินีพันปีหลวง เช็คทินหรือปูเช็คเทียน และพระมหาจักรพรรดิจุงจุงแห่งประเทศจีนยุคโบราณ พระมหาจักรพรรดิทั้งสองพระองค์สนพระทัย และให้ความสำคัญในการปฏิบัติธรรมรวมทั้งมีความปรารถนาสู่พุทธภูมิ ตลอดถึงทั้งสองพระองค์ทรงแสวงหาวิมุตติภักดิ์ อันจักแสดงผลให้บรรลุสู่โลกุตตรภูมิ หรือบรรลุฝั่งนิพพานอีกด้วย นี่คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของพุทธศาสนาในประเทศจีน ที่ปรากฏหลักฐาน การเผยแผ่หลักธรรมคำสอนทั้งสองสำนัก พุทธศาสนาดังกล่าว ที่เข้าไปมีอิทธิพลต่อ อิทธิพล ต่อราชสำนัก ฮ่องเต้หรือราชสำนักฮ่องเต้อย่างผสมกลมกลืนกับลัทธิขงจื้อ และลัทธิเต๋าของเหล่าจื้อ หลักฐานสำคัญอีกด้านหนึ่งของบทบาทและอิทธิพลของพุทธศาสนาต่อราชสำนักในขณะนั้น ก็คือการที่พระมหาจักรพรรดินีปูเช็กเทียนหรือ เช็กทิน และพระมหาจักรพรรดิจุงจุงได้นิมนต์พระธรรมาจารย์เวยออนหรืออุยอัน และพระธรรมาจารย์ซินเซาหรือเส่งซิ่ว ให้เข้าไปพำนักในพระราชวังเพื่อถวายความรู้ ทางหลักธรรมหรือพุทธธรรม ของพระพุทธศาสนาแต่ละนิกายในทุกโอกาส ที่พระมหาจักรพรรดิทั้งสองพระองค์ว่างจากพระราชกรณียกิจ แต่ด้วยความถ่อมตนอย่างบริสุทธิ์ใจพระธรรมาจารย์ทั้งสองคือพระธรรมาจารย์เว่ยออนหรือหุยอันและพระธรรมาจารย์ชินเชา หรือเส่งซิ่ว ต่างตระหนักเสมอว่า พระสังฆนายกองค์ที่ห้าหงเหยินคงไม่มอบบะจีวรและบาตร พร้อมทั้งตำแหน่งพระสังฆนายกให้แก่ปรมาจารย์เว่ยหลางอย่างปราศจาก เหตุผลอันควรอย่างแน่นอน ดังนั้น ดังนั้นหลังจากพระธรรมาจารย์ทั้งสองเข้าไปในราชสำนักฮ่องเต้ ทั้งสองระยะหนึ่ง ก็ได้ แนะนำ ให้พระมหาจักรพรรดิ ชิน จักรพรรดินีเช็คทินหรือปูเช็คเทียนและพระมหาจักรพรรดิจุงจุง ขอคำแนะนำหรือชี้แนะ หลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะ หรือฌานนะครับ หรือเซน จากพระสังฆนายกเว่ยหลางแห่งสำนักปฏิบัติธรรมฝ่ายใต้ แห่งประเทศจีนนะครับ นั่นก็เป็นเพราะท่านผู้ ท่านคือผู้ได้รับมอบ การสืบทอดธรรม พร้อมทั้งได้รับ มอบบาตรผ้ากาสาวพัสจากพระสังฆนายกองค์ที่ห้า และคือผู้สืบทอดและถ่ายทอดหัวใจแห่งหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าติดต่อกันมาตั้งแต่ยุคพุทธกาล ตราบกระทั่งถึง พระสังฆนายกองค์ที่ห้าแห่งประเทศจีน ด้วยเหตุผลดังกล่าวพระจักรพรรดินีเช็คทินหรือปูเช็คเทียนและ พระมหาจักรพรรดิ จุงจุง จึงได้มอบหมายให้ขันทีที่ชื่อชิดกัน เป็นผู้ถือพระบรมราชโองการเดินทางจากเมืองหลวง เพื่อไปนิมนต์พระสังฆปรินายกเว่ยหลางหรือหุยเนิ่ง ให้เดินทางมายังพระราชวังนั่นก็คือเดินทางมายังเมืองหลวงอันเป็นสถานที่ประทับ ของฮ่องเต้ทั้งสอง ทั้งนี้พระมหาจักรพรรดิทั้งสองมีความมั่นใจว่าพระสังฆปรินายกคงจะเมตตาอนุเคราะห์ ตามที่ราชสำนักนิมนต์ครั้งนี้ แต่เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ ที่ไม่แข็งแรง พระสังฆนายกเว่ยหลางจึงมิอาจตอบสนองพระบรมราชโองการ จึงปฏิเสธพระราชสารการนิมนต์ของพระมหาจักรพรรดิและพระ มหาจักรพรรดินีปูเช็คเทียน หรือเช็คทิน ทั้งนี้พระสังฆนายกเว่ยหลางขอพระบรมราชานุญาต ที่จะใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรต่อไป แม้ว่าท่านจะปฏิเสธ พระบรมราชโองการ หรือปฏิเสธที่จะเดินทางไปพำนัก และแสดงธรรมในพระราชวังหลวงดังกล่าว แต่ก็ไม่ปฏิเสธที่จะสนทนาธรรม กับตัวแทน ผู้อัญเชิญพระบรมราชโองการที่ชื่อ ขันทีชิดกัน ในที่สุด ขันทีชิดกันผู้นี้ ก็บรรลุโลกุตตรธรรมตามหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะฌาน หรือเซนนะครับ จากนั้นเขาก็ได้เดินทางกลับไปเมืองหลวง เมื่อถึงพระราชวังหลวงแล้วก็กราบทูลรายงานต่อพระมหาจักรพรรดินีภูเช็กเทียน ถึงหัวข้อธรรมที่ตนได้รับการถ่ายทอดจากปรมาจารย์ไว้หลาง ดังจะได้กล่าวอย่างละเอียดในตอนต่อไป สรุปเนื้อหาสาระแห่งหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนก็คือผู้ปฏิบัติ ผู้ประพฤติปฏิบัติต้อง จะต้องบังเกิดจิตลุกโพลง ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ด้วยตนเอง มิใช่เกิดจากการปฏิบัติด้วยการทานศีลสมาธิและปัญญา จนจิตบังเกิดวิมุตติหรือหลุดพ้นแต่อย่างใดไม่ เฉพาะอย่างยิ่ง ปฏิบัติโดยจิตพ้นจากสภาวะและลักษณะใดๆที่เรียกกันว่าจิตอยู่เหนือความคิดปรุงแต่งเป็นของคู่ เช่นอยู่เหนือความชั่วและความดี อยู่เหนือความจริงและความเท็จอยู่เหนือความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์เป็นต้น ที่สำคัญยิ่งก็คือ หลักธรรมคำสอน แห่งนิกายทยานะเซนนั้น มิอาจที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยจิต ที่คิดปรุงแต่งและมิใช่ได้จากการเข้าสมาธิ หรือเข้าฌานใดๆ นั่นเป็นเพราะสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของสรรพสิ่งบนโลก มิ มีเกิดและดับมิใช่สิ่งที่มีอยู่หรือไม่มีอยู่ตรงกัน กับหลักธรรมคำสอนที่ว่าสิ่งทั้งปวงสงบและว่างเปล่าตลอดถึงไม่มีธรรมที่บรรลุถึงได้และธรรมที่บรรลุถึงไม่ได้ก็ไม่มีนะครับ จบ อีกหนึ่งตอนนะครับก็คือ ถ่ายทอดหลักธรรมแก่ ขันทีชิดกันนะครับ หัวข้อต่อไปชื่อว่ามิอาจรู้แจ้งจิตเดิมแท้ด้วยความนึกคิด เนื่องจากการสนทนาธรรมหรือธรรมฉากัจฉา เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนแห่งพุทธศาสนา นิกายชาทยานะชาหรือเซน ที่พระสังฆนายกเว่ยหลางวิสัชนาธรรม กับ ขันทีชิดกันคือสารัตถะหรือสาระสำคัญเสมือนบทสรุปหรือบทคัดย่อของพระสูตรหนึ่ง ที่ชื่อวัชระเฉติกะ ปรัชญาปรมิตาหรือวัชรสูตร ที่มีความหมายว่าคือพระสูตรแห่งปัญญาอันยิ่งใหญ่ ที่จะนำพาเวไนยสัตว์สู่การบรรลุโลกุตตรธรรม ดังนั้นหากท่านผู้อ่าน จะได้อ่านและศึกษาพระสูตรดังกล่าวคือวัชรสูตรมาแล้ว ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจ สาระสำคัญแห่งการสนทนาธรรม ระหว่างพระสังฆนายก เว่ยหลางกับขันทีชิดกัน ยิ่งขึ้น เนื้อหาสาระ ในหนังสือสูตรของเว่ยหลางสำนวนแปลจากภาษาอังกฤษโดยพุทธทาสภิกขุส่วนในหมวดที่แปดแปลโดยประวิตรรัตนเรืองศรี ซึ่งเป็นการสนทนาธรรม หรือวิสัชนาธรรมระหว่าง ซึ่งได้กล่าวถึง ซึ่งได้กล่าวถึงการสนทนาธรรม หรือวิสัชนาธรรม ระหว่างพระสังฆายก เว่ยหลางกับขันทีชิดกันมีเนื้อหาสาระสำคัญดังต่อไปนี้ นี่ย้อนย้อนยุค ที่จะกันที่ ขันทีชิดกันเนี่ยนะครับ ได้ไปพบพระสังฆนายกเว่ยหลางนะครับ เมื่อเข้าไปนมัสการและสนทนาธรรมกับพระสังฆายกเว่ยหลางขันทีชิดกันได้กล่าวว่า บรรดาผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงคุณวุฒิทางทยานะชาหรือเซน ในเมืองหลวงล้วนแต่แนะนำประชาชนเป็นอย่างเดียวกัน ว่าหากประสงค์ แจ่มแจ้งในธรรมก็จำเป็นต้องนั่งฌาน หรือนั่งฝึกสมาธิ ท่านเหล่านั้นบอกว่าเป็นทางเดียวเท่านั้น ที่สามารถทำให้ผู้นั่งฌานหรือนั่งฝึกสมาธิตระหนักชัด ถึงหลักธรรมและบังเกิดวิมุตติหลุดพ้นได้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทราบถึงแนวคำสอนของท่านปรมาจารย์เว่ยหลางบ้างได้ไหมครับ พระสังฆยกเว่ยหลางตอบว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น มิอาจรู้แจ้งชัดด้วยจิตที่คิดปรุงแต่ง และการรู้แจ้งไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการนั่งฌานหรือนั่งฝึกสมาธิ หรือไม่เกี่ยวกับ การเข้าฌานแต่อย่างใดนะครับในวัจระเฉติกะปรัตยาปรมิตา หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือมหาปรัชญาปรมิตาสูตร เป็นความผิดที่ใครๆจะกล่าวยืนยันว่าตถาคตมาหรือไปและนั่งหรือนอนเพราะเหตุใดหรือ เพราะว่าสมาธิหรือความบริสุทธิ์ของฌาน แห่งตถาคต ไม่ได้หมายความว่ามาจากแห่งใดหรือไปที่ใด ไม่ได้หมายความว่ามีการเกิดหรือการดับธรรมทั้งหลายย่อมสงบและว่างเปล่า โดยทำนองเดียวกัน ความบริสุทธิ์แห่ง ญาณของตถาคต ตถาคตะ ก็เป็นเช่นนั้น พูดอย่างตรงๆแล้วเมื่อทุกสิ่งว่างเปล่าคือไม่มีแม้แต่สิ่งเหล่านี้ หมายถึงการนั่งสมาธิหรือการเข้าฌานนะครับดังนั้น จึงไม่สามารถทำให้ผู้ใดบรรลุธรรม หรือบรรลุ อย่างหนึ่งอย่างใดได้ ด้วยเหตุนี้ทำไมเราจะต้องทรมานตัวเองด้วยการนั่งเข้าฌานหรือนั่งสมาธิอีกเล่า ขันทีชิตกล่าวว่ากล่าวกันขันทีชิต กล่าวอีกว่า ขันทีชิตกันกล่าวว่า เมื่อเดินทางกลับเมืองหลวงพระสังจักรพรรดิทั้งสองรายงาน หรือต้องทรง รับสั่งถามเป็นแน่ดังนั้นจึงขอให้ท่านปรมาจารย์โปรดเมตตาให้คำชี้แนะ เกี่ยวกับหลักสำคัญ ในการสอนสอนของท่านปรมาจารย์แก่ข้าพเจ้าบ้างได้ไหมครับ เพื่อข้าพเจ้าจะได้กระสามารถกราบบังคมทูลให้พระมหาจักรพรรดิทั้งสองพระองค์ทรงทราบ อีกทั้งข้าพเจ้าจะ นำคำอธิบายของท่านปรมาจารย์ไว้หลางไปอธิบายและ ยังจะได้ชี้แจงแก่พุทธศาสนิกชนทั่วไปในเมืองหลวงอีกด้วย ซึ่งเสมือนกับแสงเพลิงจากประทีปดวงหนึ่ง ที่อาจจะต่อให้แก่ประทีปดวงอื่นๆอีกหลายร้อยหลายพันดวง ซึ่ง เสมือนกับแสงเพลิงจากประทีปดวงหนึ่งที่อาจจะลุก โชนไป สู่ดวงประทีปอื่นๆอีกหลายร้อยหลายพันดวง จนทำให้บรรดาคนโง่ หรือผู้มืดบอดทางปัญญาทั้งหลาย จะได้เกิดปัญญาหรือ จิต เกิดแสงสว่างหรือความโชติช่วง ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พระสังฆนายกองค์ที่หกเว่ยหลางกล่าวตอบขันทีชิดกันว่า หลักธรรมหรือสาระแห่ง ธรรมนั้น ไร้สภาวะแห่งความมืดและไร้สภาวะแห่งความสว่างนั่นก็หมายความว่าหลักธรรมไม่ได้หมายถึงแสงสว่างหรือความมืด เพราะว่าความสว่างและความมืดอาจสับเปลี่ยนกันหรือแทนที่กันได้ ฉะนั้นการกล่าวว่าแสงสว่างก่อให้เกิดแสงสว่างต่อไปไม่ไม่มีสิ้นสุดจึงเป็นคำพูดที่ผิด การกล่าวว่าแสงสว่างก่อให้เกิดแสงสว่างต่อไปไม่มีสิ้นสุดเป็นคำพูดที่ผิดดังนั้น การเปรียบเทียบหลักธรรมกับแสงสว่าง และความมืดจึงไม่อาจเปรียบเทียบกันได้เพราะว่าแสงสว่างมีความจบสิ้น และความสว่างไสว และความมืดเป็นคำคู่ตรงกันข้าม ดังนั้นการเปรียบเทียบ หลักธรรมกับการแสงสว่างและความมืดจึงไม่อาจเปรียบเทียบกันได้เพราะว่าแสงสว่างมีความจบสิ้นและความสว่างและความมืดเป็นคำคู่ตรงกันข้ามทวิลักษณ์ตามสมมุติของชาวโลกเท่านั้น จึงนำมาเปรียบเทียบกับหลักธรรมคำสอนไม่ได้ในวิมลเกียรตินิเทศสูตรกล่าวว่าหลักธรรมนั้นไม่มีข้ออุปมาเพราะว่า ไม่ใช่เป็นคำที่อาจเปรียบเทียบกันได้ นะครับ นี่คือ คำพูดของ พระสังฆายกเวลางนะครับที่ตอบแก่ ขันทีชิดกันนะครับ เนื่องจากเวลาหมดแล้วก็ ยังไม่จบนะครับ ก็ไว้ต่อ ที่ ขันทีชิดกันได้กล่าวโต้แย้งพระสังฆนายกในตอนต่อไปนะครับ ในหัวข้อ มิอาจรู้แจ้งจิตเดิมแท้ นะครับตอนที่ยี่สิบสองนะครับ ตอนตอนที่ยี่สิบสามนะครับ ซึ่งจะได้พูดในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอยุติ นะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คราวหน้าก็จะมาต่อให้จบในหัวข้อ ในหัวข้อการสนทนา ธรรมกับชิดกันขันที ในหัวข้อที่ว่ามิอาจรู้แจ้งจิตเดิมแท้ด้วยความคิดนึกนะครับ มาต่อ ใน ในคราวหน้านะครับ เอาละครับวันนี้ก็ เช่นเดิมนะครับท่านที่ต้องการสนทนาธรรมต้องการสอบถามปัญหา หรือฟังที่ผมพูดหรือที่อ่านแล้ว ไม่เข้าใจหรือสงสัย ในตอนใดตอนหนึ่งหรือข้อความใดข้อความหนึ่งนะครับ ติดต่อผมได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้านะครับและอีกเบอร์หนึ่งคือ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หกนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ